สวัสดีครับผมนะแจ็คพาเจ๊งรอกเอาไปทำสีมาใหม่นะครับก็ผมนั่งทำเองอยู่นี่แหละไม่มีอะไรทำนะครับไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้นี่ไปล่อฝาใสมาแล้วนะตอนนี้ผมซื้อครีมมาใหม่แล้วนะครับ <laughs> แพงกว่าเดิมด้วยนะไม่มีอาการช่อนจิบ มันเกิดอะไรขึ้นตกมาทั้งวันแล้วนะฮะไม่มีตัวขึ้นมากัดมาโฉบเลยผมเลยอ่ะ ไปตายเถอะพระเจ้า ไม่อยากจะพูดคำนี้แต่ต้องบอกว่า กราบสวัสดีนานาตกปลาทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมแจ็คกี้ฟิชชิ่งครับผมสวัสดีครับผมนะแจ็คพาเจ๊งก็สวัสดีนานาตกปลาทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็จะมาทำการตกปลา ข้างทางกันอีกเช่นเคยนะครับในรอบนี้ก็นานมากแล้วนะครับที่ไม่ได้ออกมาตกประมาณเป็นสัปดาห์เลยนะ2 สัปดาห์เลยก็ว่าได้ใช่ไหมวันนี้เรามาลุยกันอีกแล้วนะครับแต่วันนี้เรามีของเล่นมาใหม่นะครับก็คือผมได้ทำการเอารอกไปทำมาใหม่นะก็คือเจ้าซอนดะของผมเองนี่เอาไปทำมาใหม่แล้วนะก็เดี๋ยวเราทำการใช้เหยื่อก่อนเลยนะครับคือไอ้ปล้องนะครับที่ทำการตัดหัวออกนะครับตัดหัวมันออกนะครับคือ action ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะมันไม่ได้จำเป็นว่าหัวจะต้องเหลือนะฮะปักกับตัวเบ็ด 4O นะครับผมใส่เข้าไปปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยประมาณนี้นะครับใส่เหยื่อของเรานะโอ้วันนี้ค่อนข้างร้อนนะครับบอกไว้เลยรอกเอาไปทำสีมาใหม่นะครับก็ผมนั่งทำเองอยู่นี่แหละไม่มีอะไรทำนะครับพอดีซอนดาอยากเปลี่ยนสีแล้วนะครับฝาข้างมันเป็นโลหะนะครับมันก็เลยลอกสีง่ายแล้วก็ทำสีง่ายนะครับตอนนี้ก็ทำเป็นสีแดงแก้วนะครับปักโลโก้ปักอะไรให้เหมือนกับซอนดาและที่สำคัญครับไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้นี่ฝาใสครับผมไปล่อฝาใสมาแล้วนะข้างในมีแปะสติกเกอร์เมกาแบสด้วยนะครับไม่ใช่แม่เหล็กเดิมของซอนดานะครับทำรอกก็ทำตามสไตล์ตัวเองนะครับก็ทำหลายอย่างเหมือนกันครับสำหรับรอกตอนนี้ แต่ที่สำคัญครับคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมทำการโยนครีมออกไปกับปลานะครับ
อาจารย์ตัวเอง
เอ้ยนั่น
เกิดอะไรขึ้นครับ
ครีมกูตกน้ำ ตกปลาทำไมมันแพงจังวะ แล้วครีมกูตั้ง300 กว่าบาทอะ ตอนนี้ผมซื้อครีมมาใหม่แล้วนะครับ แพงกว่าเดิมด้วยนะตัวนี้นะตัวนี้รวมส่งแล้วเกือบ390นะครับรวมๆกันแล้วโอ้โหแต่ว่าผมชอบมันอะคือมันเบามากนะครับแล้วก็มันมีระบบล็อกอันนี้ไว้ด้วยล็อกครีมไว้ด้วยนะครับถ้าเรากดปุ๊บมันจะคลายนะครับ ปุ๊บเนี่ยครีมมันจะทำงานได้นะครับ กดเก็บเงี้ยเห็นไหม ปุ๊บประมาณนี้นะเบามากพกพาง่ายอันเก่าผมอ่ะมันค่อนข้างหนักนะครับครีมที่ผมแนะนำอาจจะเป็นพวกนี้เว้ยคือมันจะมีตัวตัดสายในตัวมันสามารถเปลี่ยนได้แล้วก็หัวมันเนี่ยจะเป็นปากแหลมๆแบบเนี้ยคมๆเลยนะสามารถทิ่มแบบพวกง้างสปิดลิงอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะใช้ได้นะกับพวกนี้แนะนำว่าให้ควรมีติดตัวไว้นะครับสำหรับตัวง้างสปิดลิงนะก็ไม่ได้ออกมาตกนานปรับรอกก่อนเลย ยังไม่รู้เลยถ้าประกอบรอกเสร็จก็ มันเป็นอะไรของมัน เก็บเอาไว้สักพักหนึ่งฮะเพิ่งจะมากรอบโอ้ มันเป็นอะไรล่ะเย่ ตอนนี้เราเจอ หมายที่น่าสนใจหนึ่งหมายนะครับ ก็ถ้าปากมันฉีกนะครับเราก็สามารถกลับด้านหลังได้นะครับมาเสียบแบบผมก็ได้หรือด้านข้างก็ได้นะครับ แล้วแต่คนจะใช้นะ ตอนนี้เป็นเวลาจะบ่าย 2แล้วนะ ถือว่าไวมากนะครับผมออกมาตอนเที่ยงเป๊ะนะ ไม่รู้จะมีตัวไหม แต่หมายแหนแบบนี้น่าโดนมากนะ15 นาทีไม่ค่อยได้ลุ้นไม่ค่อยมีหวังครับผมอารมณ์เดียวกันกับที่มึงจีบเขาอะครับไม่มีวันหรอกที่เขาจะรักมึงอะ
เสียเส้นไอ้ควายเพ้อเจ้อ
เขาจะยังอยู่หรือเปล่าเจ้าช่อนตัวนั้นหรือว่ามีนานักตกปลาท่านอื่นยกไปแล้ว ร้อน โดนหัวเลยมั้งน่ะเมื่อกี้ ตีไปปุ๊บดังปุ๊กเลย โอเคครับเดี๋ยว ไม่มีตัวนะ นั่นน่ะมันขึ้นจิบอยู่นะ ขึ้นจิบแต่ว่าไม่ยอมเอาเขี้ยว เดี๋ยวเราย้ายกันดีกว่าครับเพราะว่า เขี้ยวแล้วตรงนี้ น่าจะมีคนเอาไปแล้วตัวที่ผมเคยตกได้แต่ก่อนนะ ไม้สวยมาก คลื่นมันใหญ่มากเลย กระดี่หรือช่อน ไม่ถนัดตีซ้ายเลย มาเร็วหาปลาสักตัวเจิมรอกหน่อย เจิมรอกที่เพิ่งเกิดใหม่อีกรอบนึงนะโอ้โหอุตส่าห์นั่งแต่งนั่งทำแบบทุกวี่ทุกวันนะเนี่ยเพื่อแบบ โอ้ยอยากเอามาใช้เหลือเกินอัปเกรดอุปกรณ์ขุดแห้วโอ้ยทำไมมันร้อนอย่างนี้ล่ะอาย มันคือร้อนแท้ วันนี้กูเจ๊งแน่เลย วันนี้กูได้เจ๊งแน่นอน เฮ้ย เราต้องสู้สุดชีวิตสิวะ ไม่มีอาการช่อนจิบ ไม่มีอาการช่อนจิบเลยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมวันนี้ผมเห็นช่อนขึ้นน้อยมาก เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะฮะ แปลกๆดีว่ะตกมาทั้งวันแล้วนะฮะกี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย3 ชั่วโมงแล้วนะไม่มีตัวขึ้นมากัดมาโฉบเลยผมเลยอ่ะหมามันทำอะไรรถกูอะลุยกันต่อครับ ว้าวหมายสวยมากทุกคนเห็นปลาช่อนจิบนิดๆด้วย กล้องสั่นเลย เป็นอะไรหรือเปล่าคะเป็นอะไรหรือเปล่า น่าสนใจมาก การที่เราตกปลาไม่ได้นะครับมันเป็นเรื่องปกตินะครับบางวันหมานบางวันแห้วนะครับเป็นเรื่องธรรมดาเลยนะ อาจจะคิดว่าผมซุยนะครับแต่เป็นเรื่องจริงนะขนาดคนที่ตกปลาเก่งๆยังมีวันที่พลาดกันได้เลยแต่สำหรับผมนะครับ มันพลาดทุกวันอยู่แล้ว ผมไม่เคยหมานอะไรขนาดนั้นหรอกตกปลาให้สนุกครับทุกท่านกูก็แค่พูดให้กำลังใจตัวเองไปแค่นั้นแหละ จริงๆตอนนี้กูกำหมัดแล้ว เฮ้ย เหมือนผมจะเห็นลูกปลามันอยู่ข้างหน้านะ เหมือนจะเห็นปลาช่อนไล่กัดลูกปลาอยู่ข้างหน้าต้องลองเดินไล่ดูก่อนนะครับว่าจะได้ตัวไหม <laughs> ถ้าไม่ได้คลิปนี้ก็เจ๊งนะกูมึงชินกับกูอยู่แล้วนะ แจ็คเจ๊งนี่เป็นเรื่องปกติแต่ถ้าได้นี่ผิดปกติ ทรงคนหน้าโดนกัดอะ หมายอย่างเงี้ย กอกลับมาข้างๆอย่างเงี้ย ปัก โอ้ยติดทำไมหรอวะ พากูหัวเสียอีกแล้วจดประกอบรอกตัวนี้รวมอะไหล่แต่งแล้วก็ค่าทำอื่นๆมาตลอดเวลานี่ก็น่าจะเป็นหมื่นแล้วล่ะตัวเนี้ยคันเบ็ดบาซอนนะครับ 3,500 ครับสาย PE Deep Line นะครับ280นะครับรวมๆกันแล้วเนี่ยชุดนี้เป็นหมื่นครับไม่ได้ใช้เอาไว้ตกปลานะครับเอาไว้ขุดแห้ว
<laughs> I was acting.
อุปกรณ์ขุดแห้วกูนี่มันแพงจริง ตายเถอะพระเจ้า ฉันออกมาตั้ง6 7 8 ชั่วโมงวันนี้ไม่กัดเลยสักตัว ก็ไม่อยากจะพูดคำนี้แต่ต้องบอกว่า เจ๊ง กูเจ๊ง ผลประกอบการวันนี้นะครับ ไม่กัด ไม่แดก ไม่อะไรกับกูสักอย่างเลยนะครับ ช่อนจิบน้อยมากนะครับเห็นจิบตีไปปุ๊บก็ไม่เอานะครับช่วงนี้มันคงพักร้อนนะครับอย่างว่าจะถึงสงกรานต์แล้วนะกลับบ้านไปหาลูกหาเมียนะครับโอเคครับแล้วนะนักตกปลาทุกท่านก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับในคลิปนี้ที่ไม่ได้ทำผลงานให้กับนานาดูนะครับมันร้อนมากครับวันนี้มันร้อนอบๆอ้าวๆนะครับปลาก็ไม่ยอมกัดผมใช้ฝีมือผมแล้วตอนนี้คืออ่านหมายแล้วก็พยายาม ตกไปเรื่อยๆแต่มันไม่เอาจริงๆนะครับไม่ยอมกัดไม่ยอมอะไรจริงๆนะหลังๆมาผมตกปลาเนี่ยผมพยายามอ่านหมายตลอดนะครับดูอาการของปลานะครับดูทุกอย่างนะครับแต่ว่าถ้ามันจะแห้วมันก็แห้วอยู่ดีนะครับผมแล้วก็มี FC นะครับหรือว่าน้องๆเนี่ยถามผมว่าน้าแจ็คใช้แว่น Polarized ตัวไหนเหรอในการใส่ผมเห็นน้าแจ็คใส่แว่นอยู่เวลาตกปลาผมต้องบอกตรงนี้นะครับผมไม่เคยใส่แว่น Polarized เลย ไม่เคยจริงๆนี่พูดจากใจเลยไม่เคยใส่ Polarized เลยไอ้แว่นที่ผมใส่อยู่เนี่ยมันเป็นแว่นแฟชั่นเว้ยมันของ MSD มันเป็นเลนส์กระจกธรรมดาเป็นแค่แว่นแบบดำๆธรรมดาเฉยไม่มีตัดเลนส์ polarized ไม่มีอะไรทั้งนั้นไม่มีเลนส์ auto อะไรทั้งนั้นเป็นแว่นดำทึบๆปกติเลยนะผมใส่ตัวนี้มาตลอดผมก็เพิ่งมาฉุกคิดนะว่านักตกปลาหลายท่านเนี่ยเขาใส่ polarized กันนะแต่ว่ากูเนี่ยไม่ใส่งงเหมือนกันนะมันอาจจะเป็นที่ว่าผมไม่ค่อยชอบสไตล์แบบความสวยงามของ polarized อะไรอย่างนี้ก็ได้นะก็ว่าเดี๋ยวจะลองหา polarized แบบทรงหล่อๆเท่ๆถ้าใครมีแนะนำด้วยนะครับแบบทรงแบบว่า Chicano ทรงแบบเด็กแม็กอะไรประมาณนี้เม็กซิกันอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นเลนส์ polarized เนี่ยบอกผมด้วยว่าตัวไหนนะผมยินดีจ่ายอยู่แล้วราคาเป็นพันผมไม่เกี่ยงถ้ามันดีจริงอะนะใช้นานๆคุ้มๆไปเลยโอเคครับก็จบไปสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะดูเพลินๆกันแล้วก็สนุกสนุกกันไปเนาะนานาทุกท่านไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสงกรานต์ปีนี้ก็เดินทางปลอดภัยกันทุกท่านนะครับนานานาตกปลาไว้เจอกันใหม่ครับผม ตอนกระโดดมานี่อย่างมันตอนกลับนี่อย่างลำบาก ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Jackkiy Free Running ครับกลับบ้านของเรากันทุกคน